เอาครับมา ลูกคอน้อยนึงครับมันครับ ปลาเขาทั้งผัวทั้งเมียเลยตัวผู้ทั้งตัวแม่ หันบ่สู่นกต่อเนาะ มาคู่ใส่ตาตัวเมียเองเนาะมันนี่ก็ ลองนกต่อใหม่ครับ เมื่อท่านลึงผมอยู่ ครับนกต่อตัวใหม่เนาะมันนี้ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ นี่คู่ปราบดีครับ มาเทียมต้นข้างๆกับคู่เลยเนาะ สุดยอดครับมันนี้ครับ